สวัสดีผู้ที่ติดตามช่อง YouTube อยู่นะครับ โอเคนะครับ มาทดสอบกันต่อนะครับ ทดสอบด้วยสายเส้นเดียวนะครับ โอเค อันนี้นะครับเป็น ทู Gen สอง นะครับ ทู Gen สอง นะครับ เสียบเข้าที่รูหูฟังนะ สายนะครับ ต่อไว้แล้วนะครับ ต่อเข้าไปที่ตัววิทยุสื่อสารนะครับ เขียวเป็นไมค์ เออไม่โทษทีครับ แดงเป็นไมค์เขียวเป็นหูฟังนะครับ มีตัวผู้ตัวเมียนะครับ ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นตัวผู้นะ อันนี้เป็นตัวผู้ไอตัวเมียนะครับ อันนี้เป็นตัวผู้นะครับ เสียบเข้าที่รูแจ็คไมค์นอกท่าน ตอนนี้ผมทำตัวลดไปให้ละ สองจุดห้า เลยนะครับ อันนี้ สามจุดห้า นะครับ เปิดช่อง ห้าสิบห้า อันนี้ต่อเรียบร้อยนะครับ เปิดช่องให้ชนนั้นนะครับ โอเค อย่าลืมนะครับ ท่าน ท่านที่มี Gen ทู นะครับ กับเอ่อ ทู ทั้งหลายนะครับ ที่ยังไม่เปิดตัว Vox นะ นะ Zello ในเครื่องของท่านมันมี Vox นะครับ ให้เปิดด้วยนะครับ อันนี้ผมเปิด Vox ให้ฟ้าแล้วนะครับ ไปตั้งค่านะครับ ตั้งค่าข้างบนก็คือว่าให้อยู่ระดับสูงนะครับ ให้เปิดบล็อกไปติ๊กที่สีฟ้าก่อนนะครับ สีฟ้าให้มันเปิดโชว์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตั้งค่าที่มันเป็นขีดสีฟ้านะข้างบนสูงข้างล่างสูงนะครับ และตั้งค่าที่เลขหนึ่งร้อยข้างล่างเป็นแปดร้อยนะครับ นี่กำลังผมพูดนี่ยังไม่วอล์กกันนะครับ โอเค เมื่อเราเสียบไปแล้วนะครับ เห็นไหมมันจะชุ่นรูปหูฟังนะครับ เห็นไหมหูฟังมีขาไม้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับ จาก Gen ทู นะครับ เข้าหา user นี้นะครับ ผมลิงก์กันเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ผมจะทดทดสอบจากวิทยุนะครับ กดคีย์นะครับ test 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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ นะครับ มาได้นะ จากวิทยุนะครับอ่ะทดสอบวิธีครับ test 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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ เห็นนะครับ โอเคนะครับ กดคีย์จากวิทยุนะครับ วิทยุเครื่องนี้นะครับ ผ่านวิทยุเครื่องนี้นะครับ ผ่านสายลิงก์ตัวนี้นะครับ นะครับ กดมากดคีย์ที่ Gen ทู นะครับ แล้วไปออกที่ user นี้โอเค เดี๋ยวผม test จากตัวโทรศัพท์บ้างนะครับ หา Gen ทู และหาวิทยุนะครับ test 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 เห็นนะครับ มานะครับ ผ่านนะครับสำหรับ Gen ทู นะครับ ทดสอบกับสายเส้นเดียวนะครับ ไม่ต้องตกใจนะว่ามันค้างอะไรนะครับนะไม่ต้องตกใจนะ บางทีสัญญาณมันค้างนะครับ เรื่องปกตินะครับ คือมันไม่มีวงจรอะไรนะครับ มันอยู่ที่การตั้งของท่าน ท่านจะให้มันตัดเร็วตัดช้าไปตั้งที่วอล์กครับ ผมตั้งค่าไว้ที่หนึ่งร้อยกับแปดร้อยนะครับ ถามว่าค่านั้นโอเคไหม เมื่อท่านรับสายไปนะครับ ท่านต้องไปตั้งเองนะครับ โทรศัพท์มือถือวิทยุสื่อสารอะไรของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกันนะ ของผมเนี่ยหนึ่งร้อย แปดร้อยผมคิดว่าโอเค แต่ท่านบอกว่าเนี่ยมันยังไม่ยอมตัดเลย ท่านก็ตั้งลดลงมาให้เหลือห้าร้อยให้เหลือสี่ร้อยก็ได้ให้มันตัดไวขึ้นนะครับสำหรับผมอะผมคิดว่าขนาดนี้โอเคหนึ่งร้อย แปดร้อยแล้วก็อยู่ที่ระดับสูงไม่สูงสุดนะ แล้วก็เปิดบล็อกนะครับ ผมพูดอย่างนี้ยังไม่กระแทกเลยนะทำเป็นสถานีฐานได้นะครับนะสำหรับ Gen ทู สายเส้นเดียวผ่านนะครับ ทดสอบแล้วนะ วิดีโอที่แล้วผมทดสอบกับ ลาวา Samsung นะผมมาทดสอบกับ Gen ทู เดี๋ยวผมจะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ลาวาเด็ทดสอบกับ vivo นะครับ Samsung แล้วก็ Gen Gen ทู เดี๋ยวผมจะทดสอบกับโทรศัพท์ลาวาที่เก่ากว่านี้อีกนะครับ ดูซิว่าสายเส้นเดียวมันสามารถทำงานได้ไหม แต่ผมบอกเลยนะครับว่า Zello ได้ ที เอส สาม ก็ได้เหมือนกันครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ โอเคไปแล้วครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ